สวัสดีค่ะนักเรียน ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันต่อในคาบที่สองนะคะนักเรียน เนื้อหาเนี่ยนะคะ ยากไม่ยากเนี่ยนะคะ อยู่ ตั้งใจฟังครูหรือเปล่านะคะ เพราะถ้านักเรียนตั้งใจฟังครูดีๆเนี่ยนะคะ นักเรียนก็จะสามารถทำแบบฝึกหัดได้นะคะ เตรียมหนังสือและอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ให้นักเรียนเปิดไปในหนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามค่ะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องการหาความยาวรอบรูปของวงกลมไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องการหาพื้นที่ของวงกลมค่ะ วงกลมที่กำหนดให้นะคะ มีความยาวของรัศมีเท่ากับ r หน่วย มีความยาวรอบรูปเท่ากับ สอง พาย r นะคะ คราวนี้นะคะ สร้างวงกลมที่มีขนาดเท่ากัน รูปข้างบนอีกสามรูป และแบ่งวงกลมนั้นเป็นแปดส่วน สิบหก ส่วน และ สามสิบสอง ส่วนเท่าๆกันตามลำดับดังรูปนะคะ วงกลมในรูปที่หนึ่ง แบ่งออกเป็นแปดส่วน วงกลมในรูปที่สอง แบ่งออกเป็น สิบหก ส่วน และวงกลมในรูปที่สาม แบ่งออกเป็น สามสิบสอง ส่วนนะคะ คราวนี้เนี่ยเราก็ทำการตัดวงกลมแต่ละรูปเป็นส่วนๆนะคะ และนำแต่ละส่วนมาเรียงวางกันใหม่ให้สลับกันดังรูปด้านล่างนะคะ ในรูปที่หนึ่งด้านล่างเห็นไหมคะ สลับกันสีขาวกับสีส้มเห็นไหมคะ อันนี้คือเราทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ในรูปที่สองและในรูปที่สามตามลำดับนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าในรูปที่หนึ่งนะคะ ฐานด้านล่างนะคะ จะมีความโค้งเยอะที่สุดนะคะ รองลงมาก็เป็นในรูปที่สองและและในรูปที่สามนะคะ จะมีความโค้งน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นยิ่งเราแบ่งวงกลม เป็นส่วนๆมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ ก็จะทำให้ วงกลมเนี่ยเมื่อนำมาเรียงต่อกันก็เปรียบเสมือนเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เมื่อนำแต่ละส่วนมาต่อกันนะคะ มีลักษณะเป็นรูปฐานโค้งนะคะ และถ้าแบ่งวงกลมขนาดเท่าเดิมนั้นนะคะ ให้มีแต่ละส่วนเนี่ยเล็กลงเรื่อยๆ จะได้รูปที่มีความโค้งของฐานน้อยลงเรื่อยๆนะคะ เปรียบเสมือนรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานดังรูปค่ะ และฐานของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ มีความยาวครึ่งหนึ่งของความยาวรอบรูปของวงกลม ดังนั้นพื้นที่ของวงกลมคือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยจะหาได้จากความยาวของฐานคูณความสูงนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของความยาว รอบรูปของวงกลมคูณรัศมีของวงกลมเนี่ยจะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสองพาย r ทั้งหมดคูณด้วย r นะคะ หรือเท่ากับพาย r คูณ r หรือเท่ากับพาย r ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสูตรในการหาพื้นที่ของวงกลม เราจะหาได้จากสูตรพาย r ยกกำลังสองพายนะคะ มีค่าคงที่ประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ หรือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ส่วน r ก็คือความยาวของรัศมีของวงกลมนะคะ นักเรียนจำสูตรนี้ไว้ให้ดีนะคะ เราจะหาพื้นที่ของวงกลมโดยใช้สูตร พายคูณ r คูณ r นะคะ หรือจะเขียนย่อได้ว่า พาย r ยกกำลังสองนะคะ นักเรียนรู้แล้วนะคะว่า พาย r ยกกำลังสองเนี่ยมาจากอะไรคูณกับอะไรบ้าง มาจาก พายคูณ r คูณ r นะคะ
ในการหาพื้นที่ของวงกลมนะคะ หาได้จากสูตร พาย r ยกกำลังสองนะคะ พายก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่ ใช่ไหมคะอ่าแต่ในการหาพื้นที่ของวงกลมนี้เขากำหนดค่าพายประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำค่า ยี่สิบสองส่วนเจ็ด มาแทนค่านะคะนักเรียน แล้ว r ก็คือรัศมี แต่ในโจทย์เขาบอกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สี่จุดห้า เซนติเมตรอ่าเขาให้เส้นผ่านศูนย์กลางมาแสดงว่ารัศมีหาได้ไหมคะ หาได้ถูกต้องเพราะว่ารัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ คราวนี้ เราก็จะได้เท่ากับ หารัศมีก่อน r r เท่ากับ สี่จุดห้า เป็นครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ ก็คือต้องหารด้วยสองนะคะ เซนติเมตร เราจะหาค่า r ออกมา r เนี่ยเท่ากับเมื่อหารเสร็จแล้วได้กับ สองจุดสองห้า เซนติเมตร เมื่อเราทราบ r แล้วนะคะ เราก็มาแทนค่าเลยค่ะ หาพื้นที่ของวงกลม เราเขียนว่าพื้นที่ ของวงกลม เท่ากับ พาย r ยกกำลังสอง ค่าพายก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ค่า r ค่า r ก็คือ สองจุดสองห้า ใช่ไหมคะ หน่วยนะคะ หน่วยในการคิดตรงนี้เนี่ย เราจะใช้หน่วยอะไรเอ่ย ตาราง เซนติเมตรนะคะนักเรียน อ่า ตารางเซนติเมตร คราวนี้เราก็มาคิดค่านะคะ ครูเนี่ยจะนำด้านบนเนี่ยคูณกันก่อนก็คือ ยี่สิบสอง คูณกับ สองจุดสองห้า แล้วค่อยหารด้วยเจ็ดนะคะนักเรียน มาดูวิธีการคูณนะคะ เรามาเริ่มคูณกันในกระดาษทดนะคะ สองคูณห้าได้สิบตั้งศูนย์ทด หนึ่ง สองคูณสองได้สี่บวกกับหนึ่งเป็นห้านะคะ สองคูณสองได้สี่ ต่อไปจะเอาสองคูณห้าต้องเติมศูนย์หนึ่งตัว สอง ห้า สิบตั้งศูนย์ทด หนึ่ง สองคูณสองได้สี่บวกกับหนึ่งเป็นห้า สองคูณสองได้สี่ เพราะฉะนั้นเราก็บวกกันนะคะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า สี่บวกห้าได้เก้า สี่ไม่มีตัวบวกชักลงมา ตอบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่ง สอง เพราะฉะนั้น อ่า เราได้แล้วนะคะ ตัวด้านบนนะคะ ได้แล้วค่ะ ค่าของ ยี่สิบสอง คูณกับ สองจุดสองห้า ได้เท่ากับ สี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ หารด้วยเจ็ดอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราไปหารด้วยเจ็ดกันต่อเลยนะคะ แล้วก็มาหารจุดทศนิยมนะคะ ทบทวนหมดเลยนะคะ ความรู้ในการคูณทศนิยม การหารทศนิยม เจ็ดหารสี่ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะสี่มันน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเจ็ดก็หารสี่สิบเก้านะคะ เจ็ดอะไรได้สี่สิบเก้าหมายถึงว่าเจ็ดคูณอะไรได้สี่สิบเก้านะคะ เจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้าพอดี ลบกันนะคะ เหลือศูนย์นะคะ คราวนี้ยังมีตัวเหลืออยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเจอจุดก็ต้องเติมอะไรก่อนคะ เติมจุดชักอะไรลงมา ชักห้าลงมา เจ็ดอะไรได้ห้าไม่มี เพราะฉะนั้นต้องเติมศูนย์ก่อนหนึ่งตัว แล้วก็ค่อยชักศูนย์ลงมานะคะ เจ็ดอะไรได้ห้าสิบก็เจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้านะคะ ลบกันเหลือหนึ่งต่อไปเราจะตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็ได้นะคะ หรือจะตอบสามตำแหน่งก็ได้ ถ้าตอบสามตำแหน่งเนี่ย เราต้องหาเพิ่มโดยการเติมศูนย์อีกหนึ่งตัว เจ็ดคูณกับอะไรได้สิบ เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดนะคะ อ่าครูจะหยุดไว้เพียงแค่เพียงแค่จุดทศนิยมสามตำแหน่งนะคะคำตอบของเราก็คือ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง นั่นเองค่ะ เราก็ได้คำตอบนะคะ เท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร อ่า ความรู้เดิมนะคะที่มีนั่นก็คือการคูณทศนิยมและการหารทศนิยมนะคะ ในเรื่องนี้นักเรียนต้องทำให้แม่นนะคะ ถึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อ่า
ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ ในการหาพื้นที่ของวงกลมโดยกำหนดให้ค่าพายประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะคะ ให้ทำข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม นะคะนักเรียน ส่วนข้อที่สี่ก็คือข้อที่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ไม่ต้องทำนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะ ที่มีความตั้งใจเรียนนะคะ เจอกันใหม่ในคาบหน้า สวัสดีค่ะ